โอ้โห
ต้องเปิดไฟอีกนะเมื่อกี้
พี่น้อง กะทิอร่อยดี
เพราะว่าแสงข้างหลังมันเหมือดถ่าย drop ลงกว่านี้
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่คุมอยู่ตอนนี้ 11%
อันนี้ผมเอาแสงข้างหลังให้มันอยู่ด้วย
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะต่อไปแป๊บนึงครับ
แป๊บนึงครับใส่น้ำครับ ตกลงมา
อ่ะเดี๋ยว35ไม่ต้องใส่กัน
ครับว่าต้องปิดว่า
อันยองฮาเซโย
ไปเลย
พี่เพิ่มแสงครับ
โอเคได้ครับ
แสง 11% ครึ่งตัวพอเลยไม่ต้องเต็มตัว ครึ่งตัวแล้วจัดเฟรม พี่โจ พี่โจจะเข้าเฟรมได้ไหมหรือว่า
ยัง ไม่เป็นไร
น้องๆก่อน
เดี๋ยวเหลือน้อง
เดี๋ยวดูเฟรม มันเบียดมาทางนี้ทั้งหมดขยับไปทางนี้นิดนึง
ไม่บีตามนี้แหละมั้ง
ครับ โอเคนั่นแหละครับมา ขยับหม้อ
แต่
เข้ามาหน่อย เข้ามา
เดี๋ยวน้ำเค็ม
เนี่ย
โอเคนั่นแหละเอาอีกหม้อหนึ่งตามมาครับ
เอาแล้วจบคลิป
ถ้วยจานวางด้านข้าง นี่ข้างนี้ นี่
จอบมันจอบไทยเลยจอบ
นั่นแหละนั่นแหละวาง ให้สวยงาม
แม่คนนี้กระเถิบ
จับเอากิ้ง
ใครไม่เจอกล้องกระเถิบหาให้เจอกล้องนะครับข้างหลัง
องค์ยิงคนหนึ่งใช่ไหมพี่โจ ใช่ไหม
เดี๋ยวได้ไหม
เว้นระยะให้องค์หญิงหนึ่งคนตรงกลางนะครับ ตรงกลางไม่ต้องเยอะโอเคประมาณนั้นครับ จับเฟรมรอ ขวดน้ำหันโลโก้ออกมา
แม่
ขวดน้ำด้วยโอเคนั่นแหละ
เสร็จ
แล้วก็หันภาษาไทยออกมานะ โอเคเดี๋ยวรอน้องแป๊บนึงนะทีนี้ภาพรวมทั้งหมด เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับรอน้องก่อน
จะแสบแล้วพี่น้องแม่ครัว ฟังซ้ายฟังขวา
อันนี้
เอานี่ก่อนก็ได้จะได้นี้เต้นอะไรอ่ะเต้น
เดี๋ยวหนูเปิดเพลงให้แป๊บนึงแต่ว่า
ให้จะได้ไปใน pattern เดียวกัน
เต้ ไปซื้อว่าไม่ยังเรื่องแค่แบบอันนั้นซื้อนะคะทุกคน เอายังเอาเลยได้ก็ได้นะ
เป็นฟรีสไตล์เลย
เต้นฟรีสไตล์นะคะ
น่ารัก
แม่แม่ก็มีความสุขไป
ถ้าเป็นรวมก็มีอันนี้ถ้าเป็นแคบก่อนแคบสามก่อนแยกสามก่อนก็ได้ทีละสามก่อนก็ได้ โอเคมองกล้องได้เลยนะครับ
โยกโยกโยกพร้อมกันนะ
Speed ครับ and action
เต้นค่ะเต้นค่ะยิ้มค่ะเออเยอะมีความสุข
ทุกคนมองกล้องทุกคนมองกล้องแม่แม่มองกล้อง
อันนี้ก็เลย
ยกกระจิ๊บที
พยายามดุดผมเข้าไปนะ ผมกันแล้วกระโดด
ตัดเข้าไปอ่ะ
ขัดเรา
แม่แม่ข้างหลังก็เต้นแม่แม่เออ เต้นแม่เต้น แม่ยิ้มเออมีความสุขแม่ กิน
ให้มันไปในทิศทางเดียวกันโอเคครับครับ
ไปเนี่ยครับ
มา เด็กๆมา
ให้มันไปในทิศทางเดียวกัน ให้มันไปพร้อมกันนะ แม่ก็ไปพร้อมกันนะ
อ๋อ
โยกตัว
เขาบล็อกอันนี้ไว้มันเจ็บ
พร้อมกัน
ฮะ
ตามนี้ตามนี้ตามนี้
ตามบอลนะไป
ไปอย่างนี้เออ
มองกล้องเลย
แท็กมากกว่านี้นะเดี๋ยว
น้องอุ้มมาแล้วเหรอ
ยังไม่มา
แม่ยกเลยยกเลยในท่าเดียวกันภูมิ โอเค
โอเคครับ
รับแม่แม่ด้านหลัง
ข้างหน้า
ถ้างั้นเดี๋ยวรอน้องมาเก็บคนเดียวก็ได้ มาเก็บคนเดียวก็ได้
อันนี้ครับพร้อมครับ and action
ผมเก็บรวมอีกทีนึง เดี๋ยวให้เก็บแยกก็ได้
เก็บแยกอุ้งอิงคนเดียวกับแม่ครัวอุ้งอิงกับแม่ครัวคนเดียว
อันนี้เพลงที่ใครร้อง
ไม่ เราไม่รู้เราไม่
ไม่มีไม่ต้องมีคนร้องเพลง
เอาละโอเคเก็บภาพรวมได้เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บอันนี้แยกทุกคนเข้าเฟรมเลยครับเห็นภาพรวมทั้งหมดเลยครับมา เดี๋ยวค่อยเก็บแยกทีนึงครับเดี๋ยวน้องไม่ทัน
มา
คุณมิว
ทุกคน
ขอทางตรงนี้นิดนึง
เห็นไหม ทิศทางสาย ให้พี่เพิ่มแสงคีย์ไหม โอเคได้อยู่นะครับมา
พร้อมครับ
เห็นทุกคนนะเรานี้มองกล้องเลยครับเต้นไปในทิศทางเดียวกันนะ
เดี๋ยว ใช่จุฬา
Action
เปิดเพลง
เอา นี่โยกตามพี่เสื้อดำ
ตามด้านหน้าเลย โอเค
เออ โยกตามพี่เสื้อดำคนนี้ ไป
เรื่อย
สวยลูกเย้แม่แม่มีความสุข
ๆมีความสุข จบแล้วจบแล้ว
อาชีพที่กอง
relax relax ฟรีสไตล์ได้เลยโอเค
เออ
จะจบแล้วนี่นะครับ
จะจบแล้ว อาชู
อาชู โอเคครับพอเรียบร้อยครับ
ยังไม่ทันแล้วตอนนี้อย่าเพิ่งพากันหัวโอ้มา
รอน้อง
เอาแล้วมา
โอเคน้องๆไปงานต่อได้เลยครับ
อันนี้เป็นงานต่อเลยนะลูกมา
ครับขอบคุณครับ
ป้ากะทิไหม
ค่ะ
กะทิเป็นอะไรกะทิ
พรีเซนเตอร์ค่ะ มันค่ะ
มันน้ำไม่อาบครับ
มันผม
เอาเปลี่ยน เก่งค่ะพี่น้องเหลือซีนน้องอุ้งอิงค่ะพี่น้องจะมาถ่ายเก็บงานแยก
ครูต้องวิ่งครูเข้ามาเราไปไง
ทุกคนวิ่งกูวิ่งเบียดกันเข้ามา
ทีมงานสุดยอดมากเลยค่ะ โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ แม่บุญ แม่ครัว พี่เปียวมันเต้นดีค่ะพี่น้อง ทุกกำลังใจค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง
เก็บสายไฟก่อน